มาแล้วครับขบวน 517 นะครับ กำลังจะผ่าน บ้านไผ่ 18 นาฬิกา 6 นาทีนะครับ มาก่อน 417 นะครับวันนี้ ได้ CSR 70104 นะครับทำขบวนมานะครับวันนี้ วันนี้ 517 วิ่งช้ามากนะครับ <laughs> น่าจะ 30-40 นะครับ ดูลักษณะการวิ่งผ่านบ้านไผ่ไปแล้ว